สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบโชคดีได้แบล็คดรัมตัวใหญ่มาหนึ่งตัวค่ะ ปลาตัวนี้นะคะใหญ่มากเลยค่ะ และเมนูที่เหมาะที่สุดสำหรับปลาสดและใหม่ขนาดนี้ก็คือการย่างหรืออบนะคะ วันนี้เราจะอบปลาทานกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมเครื่องสมุนไพรก่อนนะคะ เพื่อดับคาวปลาแล้วก็ทำให้ปลาของเราเนี่ยหอมอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ จำได้ไหมคะ เครื่องสมุนไพรไทยเราทั้งนั้นเลยค่ะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมค่ะ ตำโลดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือพระเอกของเราในวันนี้ค่ะ ปลาแบล็คดรัมค่ะ ปลาแบล็คดรัมเนี่ยเป็นปลาน้ำเค็มนะคะ ขนาดของเขาเนี่ยสามารถใหญ่ได้กว่านี้อีกค่ะ ตัวจะใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าโตเต็มที่เขาจะมีฟันที่แข็งแรงมากเลยนะคะ ฟันของเขาเนี่ยสามารถกัดนิ้วเราขาดได้เลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครีบของเขาเนี่ยก็มีความแข็งแรงไม่แพ้กันค่ะ เวลาจับปลาแบล็คดรัมเนี่ยจะต้องระมัดระวังมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแรงมาก ตอนที่จับได้ครั้งแรกเนี่ยเขาดิ้นจนกระทั่งเบ็ดหักคาปากเลยนะคะ เวลาที่เราจะทำการย่างปลาหรืออบปลานี่นะคะ เราจะไม่ขอดเกล็ดปลาค่ะ จะล้างทำความสะอาดด้านนอกให้หายเมือกหายคาวนะคะ เวลาล้างเนี่ยป้าเจี๊ยบจะใช้เกลือในการล้างค่ะ ล้างหลายๆครั้งนะคะ จนกระทั่งบริเวณเกล็ดของเขาเนี่ยไม่ลื่นนะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดด้านนอกของปลาแล้วนะคะ เราก็มาทำความสะอาดด้านในของปลาค่ะ หลังจากที่เราควักไส้ออกจนหมดแล้วนะคะ ใช้เกลือโรยเข้าไปค่ะ แล้วใช้เกลือเนี่ยล้างภายในช่องท้องของปลานะคะ ให้เกลี้ยงค่ะ ล้างสัก สองสาม ครั้งนะคะ จะได้หมดคาวค่ะ และพยายามดึงไส้ที่ค้างๆออกให้หมดนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำปลาของเราเนี่ยมายัดไส้ด้วยเครื่องสมุนไพรไทยของเราค่ะ มีขิง มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมกระเทียมนะคะ ป้าเจี๊ยบจะโขลกให้พอเหลกๆนะคะ พอให้กลิ่นมันออกค่ะ แล้วก็ยัดทั้งหมดเนี่ยลงไปในตัวปลานะคะ ยิ่งมากยิ่งดีค่ะ จะทำให้ปลาของเราเนี่ยหอม แล้วก็ดับกลิ่นคาวค่ะ หลังจากที่เรายัดไส้ด้วยเครื่องสมุนไพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำปลามาวางบนแผ่นฟอยล์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เจี๊ยบจะใช้แผ่นฟอยล์ประกบบนและล่างนะคะ จะสังเกตว่าปลาของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลย เต็มแผ่นฟอยล์เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเกลือมาโรยบริเวณเกล็ดปลาทั้งสองด้านนะคะ ที่นี่จะไม่มีเกลือเม็ดแบบเมืองไทยนะคะ ป้าเจี๊ยบก็จะใช้เกลือป่นธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวเค็มค่ะ เพราะว่าเกลือเนี่ยก็จะอยู่บริเวณเกล็ดปลาเท่านั้นค่ะ ก็จะไม่ซึมลงไปในเนื้อปลานะคะ หลังจากนั้นก็บิดหัวบิดท้ายแผ่นฟอยล์ค่ะ ถ้าต้องการความชัวร์นะคะ เราอาจจะใช้แผ่นฟอยล์สองชั้นได้ค่ะ ก่อนที่จะนำไปอบนะคะ แบล็คดัมของเราก็เข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
Yeah.
ค่ะ
What is it?
ปลาตัวนี้มี ขนาดใหญ่มากเลยค่ะ
Oh, yeah.
ทานได้หลายคนค่ะ เพื่อนๆมาทานปลากับป้าเจี๊ยบนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าเจี๊ยบด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย